เรื่องดวงดาวฝันดี ครอบครัวกระรอกมีพ่อกระรอกแม่กระรอกและกระรอกน้อย1 2 3วันนี้ครอบครัวกระรอกมีสมาชิก3ตัวแต่วันพรุ่งนี้จะเพิ่มเป็น4ตัวเพราะแม่กระรอกจะไปคลอดน้องแล้วล่ะ วันที่พ่อกระรอกพาแม่กระรอกไปคลอดน้องกระรอกน้อยต้องไปนอนค้างที่บ้านปู่กับย่า กระรอกน้อยตื่นเต้นและดีใจมากเพราะปู่กับย่าใจดีที่สุดเลย ย่ากระรอกชอบปลูกต้นไม้กระรอกน้อยช่วยรดน้ำต้นไม้สนุกจังเลย ปู่กระรอกชอบอ่านหนังสือกระรอกน้อยกับปู่ชอบอ่านหนังสือนิทานด้วยกันสนุกจังเลย ก่อนนอนปู่กับย่าบอกว่าวันนี้หลานเป็นเด็กดีจริงๆนะ นางฟ้าคงจะส่งดวงดาวฝันดีมาให้เหมือนในนิทานที่หลานอ่านกับปู่คืนนี้หลานนอนฝันดีแน่ๆเลย แต่ กระรอกน้อยนอนไม่หลับ เฮ้ยถ้านางฟ้าส่งดวงดาวฝันดีมาให้จริงๆ ฉันก็คงหายคิดถึงพ่อกับแม่และนอนหลับฝันดีเสียที กระรอกน้อยมองท้องฟ้าน้ำตาจะไหลแล้วสิ สองสหายใจดีนกฮูกกับค้างคาวรีบบินเข้าไปปลอบใจกระรอกน้อย โอ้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 เด็กดีอย่าร้องไห้เลยนะพวกฉันจะรีบไปบอกให้นางฟ้าส่งดวงดาวฝันดีมาให้หนูนะจ๊ะ แล้วนกฮูกกับค้างคาวก็บินขึ้นฟ้ามุ่งหน้าไปที่บ้านของนางฟ้าทันที ว้าแย่จังเลยนางฟ้าไม่อยู่จะทำยังไงดีนะค้างคาวบ่น งั้นเราไปหาดวงดาวดีกว่านกฮูกบอก ดวงดาวจ๋าช่วยไปเป็นดวงดาวฝันดีให้กระรอกน้อยได้ไหมจ๊ะ นกฮูกกับค้างคาวขอร้องดวงดาวที่หนึ่ง ไม่ได้หรอกจ้าวันนี้พระจันทร์ลาหยุดฉันต้องช่วยส่องแสงแทนพระจันทร์จ้า ดวงดาวที่หนึ่งบอก ดวงดาวจ๋าช่วยเป็นดวงดาวฝันดีให้กระรอกน้อยได้ไหมจ๊ะนกฮูกกับค้างคาวขอร้องดวงดาวที่สอง ไม่ได้หรอกจ้าวันนี้พระจันทร์ลาหยุดฉันต้องช่วยส่องแสงแทนพระจันทร์จ้ะ ดวงดาวที่สองบอก ดวงดาวจ๋าช่วยไปเป็นดวงดาวฝันดีให้กระรอกน้อยได้ไหมจ๊ะ นกฮูกกับค้างคาวขอร้องดวงดาวที่สาม ไม่ได้หรอกจ้าวันนี้พระจันทร์ลาหยุดฉันต้องช่วยส่องแสงแทนพระจันทร์จ้าดวงดาวที่สามบอก ดวงดาวจ๋าช่วยไปเป็นดวงดาวฝันดีให้กระรอกน้อยได้ไหมจ๊ะ นกฮูกกับค้างคาวขอร้องดวงดาวที่สี่ ไม่ได้หรอกจ้าวันนี้พระจันทร์ลาหยุดฉันต้องช่วยส่องแสงแทนพระจันทร์จ้า ดวงดาวที่สี่บอก นกฮูกกับค้างคาวไปขอร้องดวงดาวจนเกือบทั่วท้องฟ้า แต่ก็ไม่สำเร็จ ทั้งสองชักจะหมดแรงลงทุกทีและบินต่ำลงต่ำลงไปเรื่อยๆ ทันใดนั้นนกฮูกก็ร้องขึ้นด้วยความดีใจ เฮ้คราวนี้มีดวงดาวฝันดีไปให้กระรอกน้อยแล้วล่ะ นกฮูกบินนำค้างคาวไปยังต้นไม้ใหญ่ที่มีแสงระยิบระยับดูแพรวพรายไปทั้งต้น หิ่งห้อยจ๋าช่วยไปเป็นดวงดาวฝันดีให้กระรอกน้อยได้ไหมจ๊ะนกฮูกกับค้างคาวขอร้องหิ่งห้อยตัวที่หนึ่ง ได้สิจ๊ะหิ่งห้อยใจดีรับคำทันที หิ่งห้อยชวนเพื่อนๆไปเป็นดวงดาวฝันดีให้กระรอกน้อยด้วยพวกมันบินตามนกฮูกกับค้างคาวไปเป็นขบวน กระรอกน้อยยิ้มอย่างดีใจเมื่อเห็นแสงวิบวับมากมายลอยมาที่หน้าต่างห้องนอน ชัยโย นางฟ้าส่งดวงดาวฝันดีมาให้แล้วขอบคุณมากเลยนะฮะคุณนกฮูกกับคุณค้างคาว กระรอกน้อยนอนหลับอย่างมีความสุขท่ามกลางฝูงหิ่งห้อยรวมทั้งนกฮูกและค้างคาว คืนนี้กระรอกน้อยนอนหลับฝันดีที่สุดเลย วันรุ่งขึ้นกระรอกน้อยเล่าเรื่องดวงดาวฝันดีให้ปู่กับย่าฟัง เมื่อพ่อกระรอกมารับกลับบ้านกระรอกน้อยลาปู่กับย่าและให้สัญญาว่าจะเป็นเด็กดีอย่างนี้ตลอดไปเพราะได้รับดวงดาวฝันดีจากนางฟ้าแล้ว เด็กๆจ๊ะเห็นไหมเอ่ยนางฟ้าตัวจริงที่เอาดวงดาวฝันดีมาให้กระรอกน้อยกำลังหลับปุ๋ยอยู่ที่ต้นไม้นั่นไง